สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เช็คเลย เงินเข้าสองรอบ บัตรคนจน มกราคม หกเจ็ด เช็คเลย เงินเข้าสองรอบ บัตรคนจน มกราคม หกเจ็ด วันนี้มีกลุ่มรับเงิน เงินเข้าสองรอบ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน มกราคม สองห้าหกเจ็ด วันที่ ยี่สิบ นี้มีกลุ่มได้รับเงินช่วยเหลือ เช็คไทม์ไลน์จ่ายเงิน กรมบัญชีกลางอัปเดต สิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน สองห้าหกเจ็ด เดือนมกราคม จ่ายอะไรบ้าง ผู้มีสิทธิ์สามารถใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชน แบบสมาร์ทการ์ด รัฐบาล ช่วยเหลือต่อเนื่อง วันที่ หนึ่ง มกราคม สองห้าหกเจ็ด เป็นวงเงินสิทธิ์ ไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้ และไม่สะสมในเดือนถัดไป ได้แก่ วงเงินซื้อสินค้า สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือน สำหรับผู้มีสิทธิ์ที่ยืนยันตนในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึง ยี่สิบหก ธันวาคม สองห้าหกหก และเริ่มใช้สิทธิ์วันที่ หนึ่ง มกราคม สองห้าหกเจ็ด จะไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลัง ยกเว้นผู้ผ่านสิทธิ์กลุ่มตกหล่น รอบอุทธรณ์ และผู้ผ่านสิทธิ์รอบอุทธรณ์เพิ่มเติม ครั้งที่สอง จะได้รับการทบสิทธิ์ วงเงินค่าซื้อสินค้า เก้า เดือน ของเดือนเมษายน ถึงธันวาคม สองห้าหกหก รวมจำนวนเงิน สองพันเจ็ดร้อย บาท วงเงินส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาท ต่อคน ต่อ สาม เดือน เดือนมกราคม ถึงมีนาคม สองห้าหกเจ็ด วงเงินค่าเดินทาง ผ่านระบบขนส่งสาธารณะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ต่อคนต่อเดือน ประกอบด้วย บขส รถไฟ ขสมก รถไฟฟ้า วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองห้าหกเจ็ด โอนเงินเข้าบัญชี เงินฝากธนาคาร ผู้ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักของผู้มีสิทธิ์ หรือบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้มีสิทธิ์ หรือผู้รับมอบอำนาจที่ใช้รับเงินเบี้ยความพิการ แปดร้อย บาท ได้แก่ เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ สองร้อย บาทต่อเดือน สำหรับผู้มีสิทธิ์ที่เป็นคนพิการ ซึ่งมีบัตรประจำตัวคนพิการ และได้รับเงินเบี้ยความพิการ แปดร้อย บาทต่อเดือน ที่ยืนยันตนวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึง ยี่สิบหก ธันวาคม สองห้าหกหก จะไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลัง ยกเว้นผู้ผ่านสิทธิ์กลุ่มตกหล่น รอบอุทธรณ์ และผู้ผ่านสิทธิ์รอบอุทธรณ์เพิ่มเติม ครั้งที่สอง จะได้รับการทบสิทธิ์เงินเพิ่มเติม เบี้ยความพิการ ของเดือนเมษายน ถึงธันวาคม สองห้าหกหก ตามเดือนที่ได้รับเงินเบี้ยความพิการ แปดร้อย บาท ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ